สรุปกูเล่นมาสาม chapter แล้วยังไม่เข้าใจว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับ สรุปแล้วเนี่ย เราเนี่ยเป็นตัวละครเดียวกันทั้ง chapter หนึ่ง chapter สอง และ chapter สาม ใช่ไหมครับ
That for now.
เอาเพลงไม่จบด้วย น่าจะพอแล้วมั้ง เอ๊ะ <laughs> transition ออกมาจากจอแก้วก็มานะ ครับ
Fond of this show, aren't you?
ดูเหมือนเธอจะชอบโชว์นี้น่าดูเลยละสิ โชว์ที่ชื่อว่า Story Untold นะครับ เหมือนจะเป็นเทปวิดีโอ เราที่กำลังนั่งมอง แสดงว่าเราเป็นคนนะครับ คนเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ใน chapter หนึ่ง สอง และ สาม แต่ผมว่า ใช่
Okay, come on.
โอเคมาเถอะ พวก
Let's get you down to the observation room.
เดี๋ยวเราพาไปที่ห้องสังเกตการณ์ดีกว่า observation room นะครับ โอเค นั่งรถเข็นนะครับ การเคลื่อนที่แบบมีคนดันหลังให้ แต่ห้อง layout ห้องคุ้นๆนะครับกระดานสองนะครับ ที่เรา จัดการกับเอ
This place must be starting to feel like home to you.
เลี่ยน ที่นี่คงจะเริ่มทำให้นายรู้สึกเหมือนบ้านแล้วสินะ แสดงว่ามาอยู่นาน
Don't worry.
อย่าห่วงไป เลย
I'll get you out of here eventually.
เราพยายามจะพานายออกไปอยู่แล้วแหละ
Just in here.
อ่ะฮะ แค่เข้าห้องนี้ก็พอนะครับ episode ที่สี่นะครับ The Last Session ช่วงเวลาสุดท้าย ถ้าแปลไม่ผิดนะครับ คือเกมเปิดมันก็เอาก็ตามนั้นนะครับ
Okay, I'll see you in the next room.
โอเค ฉันจะไปคอยอยู่ห้องข้างๆนะ
Just relax and we'll get started now.
ทำตัวสบายๆ เดี๋ยวสักพักเราก็เริ่มกันละ เกมเริ่มณจุดนี้ สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ เราอยู่ใน Story Untold
Right,
ตอนที่ สี่
Mister Aitken, now are you ready?
อ้าวคุณไอชั่น พร้อมยัง คุณไอชั่นนะ
Just hit record on the tape deck in front of you when you're ready.
ครับ กด ปุ่มอัดได้เลยตรงเทปหน้าของเราเนี่ย แล้วจะถือเป็นการเริ่ม แบะ
This is subject twelve nineteen eighty-six twenty-three,
นี่คือ subject สิบสอง สิบเก้า แปดหกสองสาม
new session entry.
เริ่มทำการ บันทึกใหม่
We have myself, Doctor Alexander, leading,
มีผมดรอเล็กซานเดอร์ เป็นคนนำ
and in the room we have our patient,
แล้วก็ในห้อง เรามีคนไข้เจมส์ไอชั่น
Mister James Aitken. As we know, James has recently recovered from a two-week coma
อย่างที่เรารู้กัน ดี เจมส์เพิ่งจะฟื้นจาก การโคม่าสองสัปดาห์จากอุบัติเหตุของเขา
following his accident. In our last three sessions,
ใน session ที่สาม
James has attempted to recollect events of the accident,
สุดท้ายของเรานั้น เจมส์พยายามจะ
him merely with memory of his imagination.
นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุพยายามจดจำเรื่องราว
These episodes have always ended in panic,
และในตอนนั้น
and we've had to terminate the session abruptly.
เอ อ เขาก็เหมือนกับจะจบลงด้วย ความปั่นป่วน
Let's try and do this one better, James, so when you're ready,
อ่ะฮะ รอบที่ทำให้ดีขึ้นนะเจมส์
let's bring this back.
มาพร้อม แล้วก็ลุยกัน
I know how difficult this must be, but you can do this.
ฉันรู้ว่ามันก็ยาก แต่ว่าเธอทำได้แน่นอนเจมส์
James, remember.
พยายามจำให้ได้ เรื่องอะไรกูไม่รู้เรื่อง ล็อกห้อง ด้วย
Your mind, it's like a
จิตใจของเรามันเหมือน กับ
conscious black box.
กล่องดำที่มีสติ
It can show you your memories.
มันสามารถโชว์ความทรงจำจ้องไปข้างในมันได้เวลาจ้องกลับเข้าไปนะครับ ตัวละครในด่านสองมาอีกแล้ว มันเป็นเรื่องราวเอเลี่ยนป่ะ หรือเป็นแค่คนที่บ้าขึ้นมาเฉยๆ ก็ไม่รู้และไม่อาจทราบได้ก็กลับมาด่านสามแล้วครับ พายุหิมะ
In your most recent episode,
ใน episode ล่าสุดของนาย
you recalled a False memory
นายไม่ได้ทำการเรียกความทรงจำที่เสียหายขึ้นมา
from the rest of the world.
เหมือนจะเป็น
Locked inside your
จุดที่เราไปอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ห่างไกลจากโลกภายนอก เราต้องการคำตอบนะเจมส์จำอะไรได้บ้างไหม
I have another signal here for you, James.
ฉันมีสัญญาณใหม่มาให้ คุณด้วยนะเจมส์
It's at five six one zero F M.
มัน คือ ห้าหกหนึ่งศูนย์ เอฟ เอ็ม อย่าพลาดนะ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ โอเค ลงเล็กน้อย ปุ๊บ
This is twenty F,
twenty F
twelve,
twelve
nineteen,
nineteen
eighty-six,
A six
twenty-three,
twenty-three
zero four.
zero four โอเค ยี่สิบ F สิบสอง สิบเก้า A หก ยี่สิบสาม ศูนย์สี่ เคาะ ผิด <laughs> กูฟังใหม่บัดซบอ๋อกดแท็บดูได้ อ่า เกี่ยวกับตัวเลขเปล่า เอ๊ะทำไมหน้าทำไมหน้าน้อยจังอะโวสัน Police Department เหรอครับ สถานีตำรวจโวสัน เกี่ยวกับคดีอุบัติเหตุทางรถยนต์ เออรถสองคัน วันเวลาวันที่ สิบ เดือน สาม ปีมองไม่ชัดนะครับ เวลาสี่ทุ่มห้านาทีนะครับ ที่ถนนนะครับผม Pleasant Hill อ๋อ แสดงว่าอุบัติเหตุรถชนเราจำไม่ได้ รถยนต์เป็น station wagon สีขาว โน่นนี่นั่นก็แล้วแต่ครับเอ๊ะหรือว่าต้องอ่านเรื่องราวก่อนวะ พอมาอ่านเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นเรานะครับผมรถมิสเตอร์ไอชั่นนะครับผมประสบอุบัติเหตุนะครับรถชนนะครับผมน่าจะเรียกว่าประสานงานะครับกับรถฝั่งตรงข้ามที่ขับมาชนเราตัวเราบาดเจ็บกระเด็นออกมานอกรถนะครับมีบาดแผลนะครับผมบาดเจ็บที่ศีรษะแต่ยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิตแต่คนนะครับผมที่ขับรถสวนมานะครับผมตายนะครับผมก็รู้สึกเหมือนจะเป็นตำรวจเก่านะครับที่เคยทำงานเป็นตำรวจมา ยี่สิบ ปี แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือว่าคนที่ขับรถมาชนเราเนี่ยน่าจะเมาและขับนะครับเพราะว่ามีกลิ่นเหล้านะครับจากศพที่รุนแรงมากแล้วก็เจอขวดวิสกี้เปล่าที่วางเอาไว้ แต่ว่าในรถของเรานะครับที่เรากระเด็นออกมา ปรากฏว่าส่วนที่ถูกชนนะครับก็คือฝั่งคนนั่งเนี่ยมีน้องสาวของเรานะครับนั่งอยู่โอเคอ่านมาอาจจะเป็นเรื่องราวความจริงหรืออาจจะเป็นแค่จินตนาการของเราอีกต่อหนึ่งนะครับเพราะนี่มันเล่นกับจินตนาการเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าเรื่องราวที่อ่านเนี่ยเป็นเรื่องจริงแค่ไหนนะครับแต่ก็โอเคครับนี่เป็นบันทึกการแจ้งความนะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับที่ทางตำรวจนะครับเขาส่งขึ้นมาให้เราเห็นนะครับนึกว่าจะมีเบาะแสนะครับเรื่องการอ่านโค้ดนะครับงั้นก็ไม่เกี่ยวแล้วครับต้องไปนั่งแกะต่อไปเอามา แกะก็แกะวะมาดิ ยี่สิบ เอฟ ชื่อคดีเหรอ ถ้าสมมุติว่า ยี่สิบ เอฟ คือเลขคดีจริงๆ อาจจะไม่ต้องใส่ สิบสอง สิบเก้า แล้ว เอ ซิก ถ้าพ้องเสียงกับ A ก็อาจจะเป็น เอท ซิก ยี่สิบสาม ศูนย์ สี่ โอ้ย ต่อไปนะครับผม code word reference ก็คือ report ซึ่งปัญหาคือ เท่าที่ผมอ่านนะนะ ผมต้องอ่านในหมวดหมู่ของ report หรือว่าการแจ้งนะครับตรงนี้ สามกรอบ กับ สาม วง ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ ลองใส่ดูก่อน ยี่สิบ F ขีด fatal accident ยี่สิบ F ขีด ขีด อย่างนี้ป่ะ อ่า โอเคเข้าใจแล้วครับ เว้นหน้าเว้นหลัง อ่า งั้นจุดต่อไปก็ต้องเป็นคำว่า อ่าฮะ empty whiskey ถูก งั้นต่อไปคำสุดท้ายก็คือคำว่า out of control out of control โอเค ได้แล้วครับผม เข้าถึงไฟล์ละเขาเรียกว่าระบบทบทวนความจำใน หัวเราแปลกๆ
Find the signal, James.
เจอหา สัญญาณให้เจอนะเจมส์
Listen to the voices.
ฟังเสียง
You have to face it, James.
คุณต้องยอมรับมัน
Finally.
ในท้ายที่สุด อะไรคือ เจ็ดพัน เอฟ เอ็ม อ่ะหาต่อใช่ไหม เจ็ดพัน เอฟ เอ็ม จัดไป เจ็ดพัน นะ เจ็ดพัน
It's not like him. At all.
มัน ไม่ใช่เขาเลย
I've worked with Officer Hennings for six years and not once has he even talked about alcohol.
ไม่เลย เอาซับ หาย
Drunk driving.
ขับรถเมาด้วยนะ
He, he was a father, a husband.
เขาเป็นทั้งพ่อทั้งสามี เขาน่าจะดีกว่านั้นสิ
No way he caused it.
เขาไม่น่าก่อเหตุแบบนั้นหรอก
It's him, this Haitian guy. He's got something to hide.
เขาต้องมีบางอย่างที่หลบซ่อนอยู่แน่นอน มีเสียงเคาะและไฟก็ติดขึ้น เชี่ยกลายเป็นเกม เอฟ พี เอส อีกแล้วเออ นี่มันห้องให้เราออกมานี่หว่า งงๆนะครับ เล่นไปเรื่อยแล้วกัน อ่าโอเค เราสัมผัสได้ เหมือนมีบางคนอยู่ที่นี่ อ๋อ ถ้าเกิดเป็น เอฟ พี เอส Horror นะครับ เป็นเรื่องชิวๆสำหรับผมมากเลยนะครับ สวัสดีจ้า Hello โอเค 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 ไปต่อครับ มันเหมือนจะเป็นห้องที่เราเล่นในบทสองนะครับ ห้องเก็บข้อมูล ตรงนี้มีกุญแจ เราหยิบกุญแจมาจากโต๊ะ มารู้สึกหนักมากในมือของเรา กุญแจอะไรวะ เกะทั้งหมดถูกล็อกไว้
Today was the first session with Mister James Asian,
นี่เป็นการบันทึกครั้งแรกของคุณเจมส์เอชั่น
although I fear it will certainly not be his last.
และผมก็เกรง ว่านี่จะไม่ใช่บันทึกสุดท้าย
When asked about events that have happened in the past, he confused
เมื่อผมถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต เขาทั้งสับสนและงงงวย
and told us a story about
เขาบอกเล่าเรื่องราวของคอมพิวเตอร์เกม
that was talking to him.
ว่าคอมพิวเตอร์เกมคุยกับ เขา
I think he was back at his own house.
คิดว่าตอนนี้เขานึกย้อนไปในบ้านของตัวเองกับพ่อและแม่ เขาคุยถึงห้องตัวเอง แล้วก็ตัวอักษรกากบาทสีแดง แต่เขาไม่สามารถเข้าไปได้
Means or what it's got to do with the accident, but I session
ผมไม่รู้เหมือนกันว่า หมายความว่าอะไรเออ ผมไม่รู้มันเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหรือเปล่า หวังว่าถ้าเกิด ผมถามเขาไปเรื่อยๆ
I'm gonna try again tomorrow.
จะเริ่มเปิดเผยความจริงมากกว่านี้จะถามในวันถัดไป อ๋อ เหมือนจะมีเทปตกไว้อยู่นะครับ อ๋อ เปิดได้ด้วยครับตรงนี้ เราเข้ามาในห้องนี้ก็รู้สึกว่ามันน่าจะไม่น่ามีอะไรมั้งครับ มืดๆแบบนี้ แต่เหมือนจะมีเทปอยู่อันหนึ่ง
You honestly believe that Hennings was drunk at the wheel
คุณเชื่อจริงๆเหรอ ว่าเฮนนิ่งเมาแล้วขับน่ะ
and not this little shit?
ผมไม่เชื่อหรอก นะถ้าเกิดเขาตื่นขึ้นมาแล้วก็
He wakes up when he wakes up.
ถ้าเกิดเขาตื่นขึ้นมานะ ผมต้องการคำ ตอบ
Until then, you handle it.
จนกว่านั้นคุณจัดการเขา
You write.
ผมไม่ยุ่งด้วยแล้ว ตำรวจครับ ไม่เชื่อคำให้การของเรา ตำรวจที่เข้าข้างกันเองเหรอ หรือว่าอาจจะเป็นการจัดฉากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้บรรยากาศก็น่ากลัวดีกลับเข้าสู่ เอฟ พี เอส Horror เต็มขั้นนะครับ ถ้าแบบนี้ชิวๆครับ เราเข้าใจแก่นของมันอยู่แล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แค่มันเป็น psychological horror หรือเปล่า เหมือนกับมีใครหายใจรดต้นคอกำลังรอเราอยู่ อย่างนั้นแหละครับ โอเคเดินไปแล้วกัน ยาวๆครับ ความจริงใกล้ปรากฏ รู้สึกว่าเดินตอนรู้สึกกระอักกระอ่วนนะครับ ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมด แล้วก็แสงที่ลอดผ่านประตู อ่า สว่างเชี่ยเชี่ยอ๋อ
Okay, we have a twenty-two-year-old male put in from a vehicle collision.
โอ เคเรามีผู้ชายอายุ ยี่สิบสองปีเอ
He was awake and mobile on scene, but collapsed on arrival to the emergency ward.
อถูกพามาจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ อ่ะฮะเขามาในห้องฉุกเฉินตรงนี้
Two other passengers felt
อ่านไม่ทัน ด้วยอ่ะจะทำการ
Getting no pulse, giving one hundred joules.
ชาร์จขึ้นที่สิบนะ แล้วก็เพิ่มไปที่หนึ่งร้อยจูล ปั๊มหัวใจนะครับ อ๋อ นี่เหรอ คือเครื่อง
Come on, hundred joules. Charge another two hundred.
โอเคหนึ่งร้อยจูลชาร์จ ตั้งที่สิบ คืออะไร ให้ผมเป็นคนกดเหรอ สิบจูลเหรอ กดยังไงอ่ะ สิบจูลหรือร้อยจูลนะ ร้อยจูลป่ะ ร้อยจูลสิบแอมป์ เมื่อกี้ที่มันบอกร้อยจูลสิบแอมป์ใช่ป่ะ ต้องปั๊มหัวใจตัวเองเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค สิบแอมป์ เอาเลยครับ จัดการผมเลย คุณหมอผมพร้อมแล้ว
Clear.
อ่า ไม่น่า เชื่อคนไข้ที่ต้อง
No reaction at this pulse stage.
มาจัดการตัวเอง
Let's try higher. two hundred joules.
ดันให้แรง กว่านี้ยังไม่มีอาการตอบสนอง
Get the amp charge.
สองร้อยจูล ความแรงที่สิบ เอาเลยครับคุณหมอผมพร้อมแล้ว
Clear.
เออ มา
Okay, we have a reaction of some sort here, a weak signal.
โอเคเหมือนจะมีการตอบ สนองแล้วแต่สัญญาณค่อนข้างอ่อนมากๆ
Let's keep going.
ไป ต่อสามร้อยหก
Increase again.
สิบ
three sixty, charge full.
ชาร์จให้เต็มแรง กัดฟัน กัด
Clear. Well, would you look at that?
ดูสิ เหมือน
It seems we have a pulse.
เขาเริ่มมีชีพจรแล้ว
Rhythm is stable.
เออ จังหวะหัวใจคงที่
We need to run an x-ray right away.
ดีต่อไปทำการตรวจสอบผ่านเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ เป็นยังไงบ้าง
Looks like an intracerebral hemorrhage.
เหมือนจะเป็น Intercellular Hemorrhage ไม่รู้จัก
We need to drain this now to relieve pressure.
เราต้องทำการถ่ายออกมา
Prepare for drainage.
โอเคครับ แสดงว่าอาการเลือดออกในสมองนะครับ เลือดคั่งในสมอง ต้องทำการเจาะสว่านเข้าไปเพื่อถ่ายเลือดออก เจาะสว่าน
Mister Aishin,
คุณไอเชน
you've made excellent progress. You're doing great.
คุณอดทนได้ดีมากๆ
We need you to stay calm and try to relax
เอ้า เจาะคุณเหรอ คุณต้องใจเย็นๆและทำใจให้สบาย
while we go through these next steps.
เราจะพาคุณไปสู่ขั้น ตอนถัดไป
We're going to attempt to alleviate some of this discomfort.
เอ่อสิ่งที่เรากำลังทำอาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนัก จะไม่วกวนได้ยังไงโดนเจาะสมองขนาดนี้ ย้อนกลับมาในด่านแรกเลยครับ บ้านถูกทิ้งร้าง ด่านที่หนึ่ง มีภาพเหมือนไฟไหม้ขึ้นมา ไม่ใช่ว่าคืนนี้เป็นคืน New Year Eve นะ แต่พรุ่งนี้เราตัดสินใจจะไปเที่ยวกับเพื่อนเป็นระยะเวลา หก เดือนเหมือนกับเป็นการ road trip ครับ ทั้งคุณพ่อคุณแม่และก็น้องสาวเราเจนนิเฟอร์นะครับ ตัดสินใจที่ทำการจัดปาร์ตี้นะครับ เพื่อเฉลิมฉลองให้กับเรานะครับ ซึ่งก็มีผู้คนมากหน้าหลายตามาเต็มบ้านเลยครับ อยู่ที่ว่าเรา ไม่รู้จักใครเลย ทำไมเราจะไปเที่ยวต้องจัดปาร์ตี้ด้วยครับ งงๆนะครับ มองรอบๆห้องสิ ห้องเต็มไปด้วยคนแปลกหน้าที่พูดคุยกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ แล้วก็มีประตูไปสู่โถงทางเดิน โถงทางเดินก็ดูปกติดีมากๆครับ เพียงแต่รอบนี้มีผู้คนมากหน้าหลายตา เออผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าห้องครัวที่มีกระบะสีแดงคืออะไร Go to kitchen ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยเข้าไปได้เลยนะครับ พอเข้าไปในห้องครัวก็มีผู้คนเสียงดังมากมายเต็มไปหมดนะครับ ทั้งเครื่องดื่มและของกินวางเต็มโต๊ะนะครับ และคุณพ่อเราก็ภูมิใจนำเสนอในการทำ hog roast ครับวางไว้ที่โต๊ะ ปัญหาคือไม่มีใครหยิบกินเลย อ่า งั้นก็ look around นะครับ ลองดูว่าผมมีห้อง utility room หรือเปล่า ห้องซ่อมบำรุงที่ยังไม่ได้เข้าไป เหมือนจะมีห้องซ่อมบำรุง แล้วก็มีข้อความเขียนไว้ที่กำแพง และเจนก็กำลังคล้ายๆกับส่งสัญญาณเรียกเราสักอย่างหนึ่ง เราเดินเบียดตัวไปขอโทษต่อฝูงชน แล้วก็เดินเข้าไปหาเจน เราขอบคุณเธอที่จัดงานปาร์ตี้นี้ แล้วเธอก็ถามเราว่าชอบงานปาร์ตี้นี้หรือเปล่าสนุกไหม เราบอกว่ามันดีเยี่ยมไปเลย ถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักใครก็ตาม เธอบอกว่าก็สนุกไปกับมันสิ ก็หลวมๆเข้าไว้อย่าไปตึงเครียดนะ แล้วก็ฝากเราหยิบเครื่องดื่มให้หน่อย โอเค งั้นก็ get her drink การที่เราได้คุยกับเจนเนี่ยบอกตามตรงไม่มีช่วงเวลาน่าเบื่อหรือน่าอึดอัดเลย เพราะว่าเธอเป็นคนที่มีเรื่องราวให้ถามมากมาย และเธอก็ถามเราว่าเราจัดเตรียมของทุกอย่างพร้อมไหมสำหรับการไปเที่ยวครั้งใหญ่ อ่า yes บอกว่าเตรียมของพร้อมหมดแล้วนะครับ แพ็คทุกอย่างเต็มที่ โอเคครับ เราก็เริ่มกอดกันอีกรอบนะครับ ครอบครัวก็รู้สึกใจหายนะครับที่เราจะออกไปเที่ยวนะครับผมทริประยะยาวขนาดนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นทริปให้เราทำการเปิดหูเปิดตานะครับ เธอคงจะคิดถึงเรา เราก็จะคิดถึงเธอ แล้วเธอก็เดินจากไป เออเราก็ยืนเติ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิ้มรับกับผู้คนนะครับ ไม่เหลืออะไรให้ทำมากมายนะครับตรงนี้ แสดงว่าผมเจอเจน ผมต้องไล่คุยกับทุกคนแน่เลยครับ เจนอยู่ในห้องครัว ออกไปที่โถงทางเดิน โอเค เห็นว่าประตูห้องบำรุงเปิดไว้อยู่ ที่แรกมันปิดอยู่นี่นา เราเปิดประตูแล้วก็แอบส่องเข้าไปข้างใน เราไม่เคยได้รับอนุญาตให้เข้าไปในตรงนี้เลยนั่นมันเป็นที่ที่พ่อใช้ในการเก็บไวน์คุณภาพดีและก็วิสกี้ ซึ่งในชั้นที่มีวางไว้อยู่ก็มีขวดที่ผูกโบไว้แล้วก็มีการ์ดแนบไว้อยู่ เราหยิบขึ้นมาดูนะครับ เป็นการ์ดของวิสกี้นะครับ เป็นลายมือของพ่อ ลูกชาย พ่อภูมิใจในตัวลูกจริงๆนะ ลูกสมควรได้รับสิ่งนี้ และนี่ก็เป็นขวดวิสกี้อายุ ยี่สิบห้า ปี จริงๆ ลูกก็ไม่ควรดื่มนะ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองสักหน่อยก็ไม่เสียหายนะลูก ด้วยวิสกี้ที่เราได้มาในมือนะครับผมก็ต้องขอบคุณคุณพ่อมากครับที่มอบมาให้เรา ว่าก็ไปตามนั้นนะครับ น่าจะเป็นขวดที่ดีที่สุดแรงที่สุดนะครับ แล้วก็รสชาติดีสุดๆนะครับผม และยังไงดื่มได้ไหมอะครับ Drink the whiskey ได้ไหม ดื่มไปเรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่ามันสุดยอดมาก เราเดินออกมาจากห้องครัวผ่านห้องซ่อมบำรุง พร้อมกับหนีบขวดเหล้าสุดแรงไว้ในมือ บอกตามตรงว่ารักขวดนี้มากหันออกไปชูนิ้วโป้งให้คุณพ่อ คุณพ่อเห็นก็หันมาวิงให้เราหนึ่งทีว่าโอ้ไอ้ลูกชาย Talk to dad เขาบอกเราว่าเขาภูมิใจในตัวเรามาก แล้วก็บอกว่าคืนนี้อย่าดื่มหนักนะ ตอนเช้าต้องบิน อ๋อ แสดงว่าทริปที่ว่าเนี่ย เหมือนไปเรียนต่างประเทศป่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับ มันบอกแค่ว่าทริปเฉยๆ หลังจากเดินชนกับผู้คนนิดหน่อยหัวเราะมากมายระหว่างทางจนมาถึงโถงทางเดิน เราก็ต้องหยุดพร้อมกับทำหน้าตกใจ เพราะนั่นเจน พร้อมกับมีเลือดเต็มตัวไปหมด เธอจ้องมองมาที่เรา ไม่มีใครได้สังเกต เลือดไหลออกมาจากใบหน้าของเธอ ผสมไปด้วยน้ำตา เอ่อ help เจน ช่วยเหลือเจน ฉันขอโทษ ฉันไม่เข้าใจ What เฮ้ talk to Jane ไม่ได้ครับ พยายามคุยแล้ว นี่คือใบหน้าของเจนเหรอ
I'm sorry, I
ฉันขอโทษ
don't understand.
ฉันไม่ เข้าใจ
We tried our best, Missus Aishan, but her injuries were too severe.
เราพยายามดีที่สุด แล้ว คุณไอชั่น อ่าฮะ
No,
ไม่ ฉันไม่เข้าใจ
understand. I was just talking to her.
ฉันก็เพิ่งคุยกับ เธอไป
I'm afraid Jennifer passed away before we could get to her surgery.
ผม กลัวว่าเจนนิเฟอร์จะตายไปแล้ว
We did the best we could at
เราพยายามทำอย่างดีมากในห้อง ผ่าตัด
Where is she? Let me see her.
แล้วเธออยู่ไหนอ่ะ ขอฉันเจอเธอ
Please, Missus Aishan, take a seat.
หน่อย เออคุณไอ ชั่น เดี๋ยวก่อนนะ
I don't want to take a seat. Let me talk to her.
ฉันไม่ได้อยากแค่นั่งพักเฉยๆพาฉันไปคุยกับเธอเดี๋ยว
Now.
นี้
I'll arrange for you to see her. In the meantime, James is in recovery.
ผมรู้ ว่า เออผมจะ ให้คุณได้คุยกับเขานะ
He's stable for now.
เอ่อ ตอนนี้เจมส์เขาอาการดีขึ้นแล้ว ฉันไม่ได้อยากเจอเขา คือยังไงอะ มันเป็นเสียงผู้หญิงนี่นา เรายืนอยู่ที่โถงทางเดิน บางอย่างหยุดเราไม่ให้เดินไปต่อ ขณะที่กำลังนึกถึงน้องสาวของเรานั้น ก็เจอว่าเธอยืนโบกมือให้กับเรา ผมแล้วก็ถามว่าพอจะขับรถพาไปส่งที่บ้านได้ไหม เรายังคงงงนิดหน่อย เสียงที่ได้ยินยังคงก้องกังวานอยู่เลย เรามองหาแจ็คเก็ตรอบๆนะครับ จนหาเสื้อของตัวเอง อาฮ่ากุญแจรถอยู่ในแจ็คเก็ต ดีเลย แล้วก็หยิบมาเรียบร้อย เจนต้องขอบคุณเรามากที่ช่วยขับรถออกมาส่ง เธอมีงานตอนเช้าต้องไปทำงาน ว่าก็ไปตามนั้น คิดว่าเราขับรถได้สบาย เพราะว่าพื้นที่แถวนี้ก็ชินหมดแล้ว เหมือนกับหลับตาขับก็ยังได้ เจนรออยู่ที่ประตูหน้า พร้อมจะไปแล้ว เราเปิดประตูหน้า เดินออกไปข้างนอก ว่าเป็นคืนที่หนาวเหน็บมากๆ อากาศมันหนาวตีเข้ามาที่หน้า แต่ก็ยังดีที่เราพกแจ็คเก็ตมาด้วย เดินลุยผ่านหิมะสูงหนาไปจนถึงที่รถที่จอดอยู่หน้าบ้าน เราก็พยายามเข้ามานั่งในรถกับน้องสาวของเรา เปิดตรงเก๊ะเก็บของ มีโน้ตและกุญแจอยู่ข้างใน เธอบอกเราว่าโน้ตนี้จะเก็บไว้ตอนที่เธอกลับมาจากเที่ยวแล้วนะ โอเครอกลับมาจากเที่ยว แล้วค่อยมาเปิดเหรอ งั้นก็อันดับแรกสุดคงจะเป็น อ่า start the car สตาร์ทรถนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไป drive away เราใส่เกียร์ถอยรถออกไป เหมือนกับเพิ่งเริ่มขับขับครั้งแรก ขณะที่เรากำลังเริ่มขับรถออกมา สภาพเราคือเมามาก พร้อมกับน้องสาวที่นั่งมาด้วยกันกับเรา แล้วเราก็เจอกับแยก แยกที่เราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าต้องเลี้ยวไปทางไหน อ่า ask Jane โอเค เราถามไปเธอโบกมือไปทางซ้าย ใช่ใช่ซ้ายซ้ายแน่นอน เราหักพวงมาลัยไปทางซ้าย เมื่อเรามั่นใจว่าเรากำลังขับรถมาถูกทาง เราก็เริ่มทำการเหยียบคันเร่งแรงมากขึ้น แล้วเริ่มรู้สึกได้ว่าเครื่องยนต์มันตอบสนองต่อแรงเหยียบของเราได้ดีมากๆ เจนที่นั่งอยู่ด้านข้าง พยายามจะเอามือมาบีบแขนเราบอกว่าให้ขับช้าลง หน่อย
You're all over the place, James. Pull over.
เฮ้ยเจมส์นี่มันเริ่มจะเกินไปแล้วนะ ช้าลงหน่อย เราเหมือนจะเห็นเหมือนกับไฟบางอย่าง อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับเรามาหาเรา เราไม่รู้ว่าไฟนี้มันคืออะไร เราพยายามจะบิดหลบแต่ว่าร่างกายไม่ตอบสนอง ไม่มีอะไรที่จะตอบสนองได้ มันไม่มีทางเราจะควบคุมมันได้อีกแล้ว
James, for fuck's sake, pull over!
เจมส์พอได้แล้ว เบรก
James!
โอเค เชยดีจัด
It was at this very moment,
ณเวลานั้น
wasn't it, James?
มันไม่ใช่เจมส์ นี่
The moment you lost it all.
มันเป็นช่วงที่เราสูญเสียทุกสิ่ง
Your sister,
น้องสาวของเรา
parents,
พ่อแม่ของเรา
yourself.
แม้แต่ตัวเราเอง
Worse.
และนายก็ทำให้มันแย่ลงไปกว่านั้น อีก
Go on.
เอาสิ
Show us what you did.
เราต่อว่าเป็นยังไง เราตื่นขึ้นมาในรถ โลกเหมือนกับหัวบนลงล่าง เข็มขัดที่รัดตัวเราไว้ทำให้เรารู้สึกควบคุมตัวไม่ได้ แรงกระแทกจากรถอีกคันหนึ่งทำให้เกิดหลุมใหญ่ เหมือนจะมีกลิ่นแก๊สรั่วไหลออกมาจากเครื่องยนต์ เรากำลังอันตรายแล้ว เราต้องพยายามออกมาจากที่นี่ เราปล่อย seat belt ออกมา แรงดึงดูดทำให้เราตกลงมากระแทกกับพื้นด้านล่าง กระแทกกับหลังคารถแสดงว่ารถเป็นคว่ำหัวอยู่นะครับ เธอยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าเธอเจ็บหนักมาก เธอติดอยู่ในซากรถ Take Jane seat belt off เราดึงออกแล้วตอนนี้ seat belt ทั้งหมดหลุดหมด Get out of car ออกมาจากรถ เราพยายามบีบตัวออกผ่านซากรถ ทุกลมหายใจของเรานำมาซึ่งความเจ็บปวดสู่หน้าอกของเรา รถคันสีฟ้าได้ชนเข้ากับฝั่งของคนนั่ง ชีวิตเรามันกำลังแย่ลงไปแย่ลงไป ขณะที่เรายืนขึ้นมา เรากำลังถือขวดวิสกี้ และก็โน้ตที่พ่อของเราเขียนไว้ให้ ในโน้ตมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เมื่อเราเริ่มอ่าน โน้ตมันได้เขียนว่าเจมส์รอดออกไปให้ได้ ไม่สนแล้วนะว่าจะเป็นยังไง เราลองเดินเข้าไปที่บริเวณหน้ารถ เห็นแสงสีฟ้ากระพริบออกมา แล้วเราก็เริ่มมองเห็นร่างของเขา ร่างของคนขับรถคนนั้น ที่ไร้ซึ่งชีวิต เขาตายแล้วเจมส์ เราไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้แล้ว แต่บางทีฉันอาจจะช่วยเธอได้นะเจมส์ หรือว่าจะเป็น Pour the whiskey at the driver ราดวิสกี้ทั้งหมดใส่คนขับ เชียร์ปรากฏเรื่องราวทั้งหมดแล้วเป็นชิ้นเป็นอันเลย เพื่อทำลายหลักฐานเราทำการเทขวดวิสกี้ทั้งหมดที่เหลืออยู่อะราดใส่คนขับจนหมดเกลี้ยงแล้วเริ่มได้ยินเสียงไซเรนมาไกลเราทำการเหวี่ยงขวดวิสกี้เข้าไปตรงฝั่งคนนั่งของรถที่ชน และแสงไฟก็เริ่มกระพริบกระพริบกระพริบมารอบตัวเราเกิดเป็นภาพหลอน มีฝูงชนมากมายกำลังจ้องมองมาที่เรา มีคนหนึ่งเดินออกมาเป็นเงาสีดำเดินมุ่งหน้ามาที่เรา นี่มันเรื่องราวเอเลี่ยนในด่านสองนี่หว่าเงาดำนั้นเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเขาอยู่ในเครื่องแบบด้วย เราโผล่ไปหาเขาชายคนนั้นก็ฉาดไฟฉายมาที่เรา
I know you're tearing yourself apart over it.
ฉันรู้จักเธอนะ เจมส์ฉันรู้ว่าเธอกำลังแตกสลาย
I know keep killing yourself. You have to listen to me.
แต่ทำไมเธอต้องทำแบบนี้ด้วย ล่ะ เธอต้องฟังฉันนะ
Accident.
มันเป็นอุบัติเหตุ
That poor man.
ชายคนนั้นเขาน่าสงสาร เธอต้องพยายามนึกให้ออก
It was all your fault.
มันเป็นความผิดของเธอทั้งหมด แล้วเราก็เริ่มแต่ง เรื่อง
I know what you did.
ฉันรู้ว่าเธอทำอะไรลง ไป
How you left me there to protect yourself.
ฉันรู้ว่า เธอทำเพื่อปกป้องฉัน
Planting Evidence it's on Paul now.
พยายามจะโยนความผิดให้คนอื่นอย่างนั้นเห รอ
You went headfirst into that officer and you wrecked all of our lives.
เธอโยนความผิดทั้งหมดให้ตำรวจคนนั้นเนี่ย นะ
And you couldn't even take responsibility.
และดูสิเธอไม่ สามารถจะรับ
You did the right thing for you and no one else.
รับผิดชอบได้ด้วย ซ้ำ
Save yourself.
ทุกสิ่งทั้งหมดมันผิดพลาดไปหมดดูเราตอนนี้สิ
Utterly consumed by it.
ดูสิว่าเราถูกมันกลืนกินไปแล้ว
Say it, James.
พูดออกมาเจม
Do you not understand?
คุณไม่เข้าใจเหรอ แสงไปทางนู้นละ
This episode you're having must come to an end.
เรื่องที่คุณจะเล่าในตอนนี้มันต้องจบแล้วนะ
Well, I think we've made progress today, Mister Isham.
เออ ถือว่าเรา ทำได้ดีนะคุณ ไอชั่น
I guess we should tell the police what you've told us.
เราจะ ไปบอกตำรวจ
I really don't suspect it'll take you very long.
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
I think you'll be with us for quite some time.
อืมบางทีคุณอาจจะอยู่กับเราอีกสักพักแล้วกันนะ
Come on,
มาเร็ว
let's get you back to your shows.
กลับไปดูโชว์ของ คุณกันดีกว่าพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่นะเรามาเจอกันใหม่
I'll see you tomorrow.
คือบอกความจริงหรือเปล่าอ่ะ ได้บอกความจริงไหมอ่ะ จะเอาเรื่องที่ว่าไปบอกตำรวจ แล้วคือยังไงอ่ะตำรวจจะมาจับเราป่ะ ไม่เข้าใจ ฟังไม่ทันอ่านไม่ออกตีโจทย์ไม่แตกแต่น่าจะใช่ครับ อ๋อ Story Untold เข้าใจแล้ว เรื่องที่ไม่ได้ถูกเล่าครับอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง อาชีพเป็นปลดล็อกครับ Story Told เรื่องที่ถูกเล่าไปแล้วเปลี่ยนปกนะครับผมเป็นเจมส์ไอชั่นนะครับผมจากคุณหมออเล็กซานเดอร์นะครับไม่ใช่ Story Untold อีกต่อไปนะครับ เรื่องราวไม่ใช่แค่เป็นเรื่องเล่าสยองขวัญแต่เป็นเทปบันทึกคำสารภาพ ของผู้กระทำความผิดหรือฆาตกรทั้งหมดเกิดในหัวของเราครับเกิดจากการพยายามแต่งเรื่องหรืออาจจะเป็นความทรามาหรือว่าบาดแผลทางใจสักอย่างจากการสูญเสียน้องสาวแล้วก็ความกระทบกระเทือนคนเราครับเมาและขับนะครับสุดท้ายเมื่อเกิดเรื่องขึ้นมาทีแรกผมก็แอบโกรธตำรวจนะครับว่าจะมาเซาซีทำไม แต่สิ่งที่เขาสงสัยก็ถูกตำรวจน้ำดีคนหนึ่งถูกชนตายและถูกเทวิสกี้ใส่ตัวและโยนยัดความผิดไปก็ถูกแล้วครับที่เขาพยายามสืบเขาทำหน้าที่ของเขาครับถูกแล้วแสดงว่าเรานะครับผมอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชใช่ไหมครับหรือว่าที่เรากำลังคุยอยู่คือจิตแพทย์นะครับเขาพยายามเจาะมาในใจของเรานะครับถามเราเป็นเรื่องๆให้เราเล่าเรื่องราวมาทั้งหมดแต่เรื่องราวครับเมื่อเราเล่าไปหนึ่ง สอง สาม สี่มันเป็น step ครับสุดท้ายก็ต้องมีจุดจบ เมื่อเรารู้ว่านี่คือจุดจบของเรื่องราวแล้วก็ต้องพูดความจริงนะครับต้องขอชมนะครับเป็นเกมที่มีการเขียนเรื่องราวที่ดีมากนะครับถ่ายทอดออกมาได้ไม่เชื่อว่าตอนจบจะกลายแบบนะครับทีแรกก็งงเอ๊ะเรื่องผีเหรอเอ๊ะเอเลี่ยนเหรอเอ๊ะอะไรเนี่ยโลกแตกเหรอจนตอนจบแล้วมันเป็นแค่เรื่องราวสุด basic ครับ คนที่เมา แล้วก็ชนคนอื่น จนทำให้เกิดความสูญเสียทั้งต่อเขาแล้วก็ต่อเราเอง และส่วนของเรื่องราวเนี่ยก็นับว่าดี แต่สิ่งที่ผมชอบมากคือ gameplay ครับ มันคือ gameplay ไม่ใช่เกม Point&click Puzzle ที่ผมเล่นโดยทั่วไป มันคือการเล่นแบบ Interactive Text Based เรื่องราว แกะข้อมูล แกะโค้ด หาข้อมูลจากเครื่องสแกนเขาเรียกว่าฟิล์มฟิล์มปริ้นฟิล์มสแกนสักอย่าง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เจอได้ง่ายครับใน puzzle ลักษณะนี้ ถือว่าดีต้องขอชมมากๆนะครับ เป็นเกมที่ดีเลย เล่นจบก็แอบจุ้งนะครับ แต่ก็ถือว่ารู้สึกดีได้เล่นนะครับผมเกมนี้ขึ้นมา และนี่คือ Story Untold หรือเรื่อง ที่ยังไม่เคยถูกเล่านะครับ ถึงตอนจบจะเป็นเรื่องที่เล่าไปแล้วก็ตามใครดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับ ใครมีตรงไหนที่ผมอธิบายไม่เคลียร์ตกหล่นหรือข้อมูลตรงไหนที่อธิบายเพิ่มเติมและผมจะเข้าใจมากขึ้น หรือทำให้ผู้คนที่แบบอาจจะเข้าใจผิดนะครับ และให้เข้าใจมากขึ้นก็ไปเขียนที่คอมเมนต์นะครับ ผมจะลงไปอ่านนะครับ ผมไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นการอะไรนะครับ เขียนได้เลยนะครับ ผมจะไปตรึงไว้ให้ถ้าอันไหนข้อมูลมันถูกต้องและก็ชัดเจนที่สุดนะครับ คนจะได้เห็นกันมากที่สุด และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ